ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับสาวสวยคนก่อนหน้านี้เดินตามหลังพวกเขาทั้งสี่ลงไปข้างล่างชี้ไปที่ถังเฮาและกระซิบกับคนที่เดินนำว่าท่านผู้จัดการคนคนนั้นแหละที่เขาพูดเมื่อกี้ชายในชุดสีม่วงพยักหน้าสีหน้าเย่อหยิ่งเล็กน้อยอย่างไม่รู้ตัวแทนที่จะเดินลงไปข้างล่างเขากลับยืนบนบันไดและพูดกับชายสองคนในชุดสีน้ำเงินข้างหลังว่าเย่ซวนรับเฉพาะแขกผู้มีเกียรติเท่านั้นเชิญพวกเขาออกไปได้ ชายวัยกลางคนสองคนในชุดสีน้ำเงินพยักหน้าและเดินลงบันไดอย่างรวดเร็วพวกเขาเดินลงบันไดอย่างรวดเร็วแต่กลับไม่รู้สึกเร่งรีบตรงกันข้ามพวกเขากลับดูมีจังหวะทุกครั้งที่พวกเขาก้าวเดินพลังวิญญาณที่แผ่ออกมาจากร่างกายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อย และความกดดันที่มองไม่เห็นก็ปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา ถังซานก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติมองไปที่ชายที่สวมชุดสีม่วงซึ่งถึงกับดูถูกเหยียดหยามถังซานและพ่อของเขาคำอธิบายเดียวที่เขาคิดได้คือดวงตาของเขามองพวกเขาเหมือนเป็นสุนัข ชายสองคนในชุดสีน้ำเงินรีบมาหาถังเฮาและลูกชายคนหนึ่งทางด้านซ้ายพูดขึ้นว่าได้โปรดออกไปจากที่นี่เถอะ ถังเฮาพูดอย่างใจเย็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าไม่ไป ชายชุดสีน้ำเงินจ้องมองชายชุดสีม่วงที่เขาเรียกว่าผู้จัดการที่อยู่ด้านบนชายชุดสีม่วงโบกมือเจ้ายังจะเห็นข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าอยู่ไหมบอกให้พวกเขาออกไป ชายชุดสีน้ำเงินสองคนขยับตัวกระทันหันยกมือขึ้นคว้าตัวถังเฮาและลูกชายไว้ถังเฮามองดูลูกชายและพูดว่าอย่าฆ่าพวกเขาและอย่าทำลายที่นี่แค่สั่งสอนก็พอถังซานเคลื่อนไหว เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวและชายสองคนในชุดสีน้ำเงินก็รู้สึกถึงแรงดูดอันทรงพลังจากเขาในเวลาเดียวกันและพวกเขาก็คว้ามือที่ยื่นออกมาเข้าหาถังซานโดยไม่ได้ตั้งใจ ถังซานยกมือขึ้นและจับมือของชายสองคนที่สวมชุดสีน้ำเงิน ความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ได้ก้าวกระโดดไปอย่างมากแล้วจากความผันผวนของพลังวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามเขาจึงประเมินได้ทันทีว่าบุรุษชุดสีน้ำเงินสองคนนี้น่าจะเป็นวิญญาจารย์ในระดับ 40 ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบันไม่ต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนี้เขาจะมอบโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้อย่างไร นอกจากถังเฮาแล้วไม่มีใครเห็นได้ชัดเจนว่าถังซานทำอะไร มีเพียงเงาสีขาวรองตาแวบผ่านมา บุรุษชุดน้ำเงินทั้งสองก็ระเบิดออกพร้อมกันแขนที่เหยียดของพวกเขาตกลงมาอย่างแผ่วเบาถังซานมองทั้งสองอย่างเย็นชาและพูดว่าถ้าเจ้ายื่นมือข้างหนึ่งออกมาข้าก็จะตัดข้างหนึ่งถ้าเจ้ายื่นอีกข้างหนึ่งออกมาข้าก็จะตัดอีกข้างหนึ่งข้าจะตัดทั้งสองข้างก็ได้ เรามาที่นี่ไม่ใช่ต้องการที่จะมาท้าทายใคร เรามาเพื่อพบกับนายท่านของพวกเจ้าไม่ใช่สุนัขรับใช้ บางทีอาจเป็นเพราะเหตุผลเฉพาะหน้ารัศมีแห่งการฆ่าอันรุนแรงจึงพุ่งออกมาจากตัวเขาความเย็นชากระหายเลือดความชั่วร้ายและอารมณ์ด้านลบต่างๆมากมายพัดผ่านพื้นที่ของอาคารเย่ชวนแทบจะในทันทีพนักงานที่อยู่หลังโต๊ะมองหน้ากันแล้วหน้าซีดร่างกายสั่นเทาถ้าไม่ใช่เพราะถังเฮาชายสองคนที่สวมชุดสีน้ำเงินก็คงจะตายไปแล้วในเวลานี้ เมื่อเห็นรัศมีสังหารแผ่ออกมาจากตัวลูกชายถังเฮาก็ขมวดคิ้ว เขารู้ว่าอิทธิพลของเมืองสังหารที่มีต่อถังซานนั้นยังไม่หมดไปถังเฮารู้เรื่องราวต่างๆมากกว่าที่ถังซานจะจินตนาการไว้มากแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่ความจริงแล้วถังซานในปัจจุบันนี้ถือได้ว่าเป็นปัจจัยทางจิตวิญญาณเดียวกับเขาในโลกนี้ หลังจากมีประสบการณ์2 ปีในเมืองสังหารถังเฮาได้สังเกตถังซานอย่างลับๆเสมอแม้แต่ราชาแห่งการสังหารก็ไม่รู้เลยว่าเทพแห่งการสังหารได้เข้ามาในเมืองสังหารอย่างเงียบๆแล้วถังเฮารู้ดีว่าเขาในที่สุดถังซานก็เดินออกมาจากวังวนของหูเรน่าเมื่อเห็นว่าลูกชายของเขาตัดสินใจพาหูเรน่าออกจากเส้นทางเทพสังหารถังเฮาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งศัตรูที่แข็งแกร่งไม่ได้น่ากลัวแต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือความเสื่อมถอยภายในของเขา ถึงแม้เขาจะรู้ว่ารูปร่างหน้าตาของถังซานนั้นปกติดีแต่ในใจเขาก็ยังกังวลอยู่บ้าง เขายืนยันความตั้งใจที่จะฝึกฝนถังซานแบบตามแผนเดิม ชายวัยกลางคนในชุดสีม่วงตกตะลึง ร่างกายฉายแวววาวเดินลงบันไดมา วางมือลงบนไหล่ของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสอง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันจ้องมองถังซานเขากล่าวขึ้นว่ามันเป็นวิธีที่โหดร้ายจริงๆกระดูกแขนของชายชุดสีน้ำเงินทั้งสองหักทุกนิ้วเห็นได้ชัดว่ามันไม่สามารถรักษาให้หายได้และแม้จะรักษาให้หายได้ก็ไม่สามารถแข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนได้ ถังซานยิ้มอย่างเย็นชาและพูดว่าสำหรับคนที่ดูถูกคนอื่นข้ามีความเมตตาแล้ว คนในชุดสีม่วงรู้ดีว่าพลาดไปตั้งแต่แรกแล้วไม่คิดว่าชายหนุ่มคนนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ถึงแม้ทั้งสองจะไม่ได้ปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกมาแต่แขนของเขาก็ถูกถังซานตัดด้วยพลังวิญญาณนี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของชายหนุ่มคนนี้ เขาอายุเท่าไหร่กันคนในชุดสีม่วงนี้ช่างน่าเหลือเชื่อเหลือเกินจริงๆ คลื่นรัศมีแผ่วเบาพลังวิญญาณมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมาอย่างกระทันหัน วงแหวนวิญญาณ6วงปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆบนร่างของชายชุดสีม่วง ตัวตนของเขาคือวิญญาจารย์ในระดับจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวนและเขาก็ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน วงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วงสีม่วง2วงและสีดำ2วง วงแหวนวิญญาณทั้งหมดเป็น6วงขยับอย่างประณีตพลังวิญญาณที่ปลดปล่อยออกมาจากเขาทำให้ถังซานรู้สึกคุ้นเคย อัตราส่วนของวงแหวนวิญญาณทั้ง6บนร่างกายของคนคนนี้ดูค่อนข้างดีดูเหมือนว่าเขาจะมีอายุเพียง50ปีเท่านั้นมีพลังเทียบเท่ากับวงแหวนวิญญาณ6วงซึ่งทำให้เขาแข็งแกร่งอยู่แล้วถังซานยิ้มออกมาอย่างเย็นชาพลางก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งพร้อมกับปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกมาท่ามกลางสายตาอันหวาดผวาของทุกคน วงแหวนวิญญาณทั้ง5วงปรากฏขึ้นอย่างเงียบงันรัศมีของถังซานถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่มีเงื่อนไข รัศมีแห่งการสังหารอันทรงพลังราวกับว่าจะทำให้ทั้งอาคารเย่ซวนสั่นสะท้าน นี่มันเป็นไปไม่ได้บุคคลในชุดสีม่วงคือผู้ที่มีวงแหวนวิญญาณเหมาะสมที่สุดเมื่อเห็นวงแหวนวิญญาณทั้ง5วงปรากฏบนตัวของถังซานเขาแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ชายหนุ่มผู้นี้มีอายุเท่าไหร่กันเขามีวงแหวนวิญญาณตั้ง5วงความจริงที่ว่าเขามีวงแหวนวิญญาณหมื่นปีตั้งแต่วงแหวนวิญญาณวงที่4ทำให้คนคนนี้รู้สึกน่าหวาดกลัวอย่างมาก สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือมันยังคงอยู่เบื้องหลังแรงกดดันพิเศษถูกปลดปล่อยออกมาจากถังซาน บุรุษชุดสีม่วงรู้สึกว่าพลังวิญญาณทั้งหมดของร่างกายถูกระงับไว้โดยลมหายใจพิเศษนี้ แม้แต่วงแหวนวิญญาณทั้ง6วงบนร่างกายก็เริ่มที่จะจางลง ถึงแม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะสามารถรวบรวมได้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถรวบรวมได้เพียง 70% เท่านั้นความแข็งแกร่งของเขาลดลงอย่างมาก ชายสวมชุดสีม่วงยกมือขวาขึ้นอย่างแทบจะใจร้อนและเถาวัลย์สีม่วงสดใสก็เลื้อยออกมาจากฝ่ามือของเขาสร้างกำแพงสีม่วงขึ้นมาล้อมรอบตัวเขาไว้ทันทีขณะนั้นเองเสียงที่เย็นชาดังขึ้นอย่างกระทันหันว่าหยุดเดี๋ยวนี้ ชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีม่วงและถังซานมองขึ้นบันไดในเวลาเดียวกันและเห็นผู้หญิงที่สง่างามและหรูหราเดินลงบันไดอย่างช้าๆโดยมีสาวสวยสองคนเดินตามมาเมื่อเห็นหญิงสาวสวยคนนี้ถังซานก็อดประหลาดใจไม่ได้เพราะเขาไม่สามารถที่จะเดาอายุที่แท้จริงของหญิงสาวคนนี้ ตอนแรกเธอดูเหมือนจะอายุ 27 หรือ 28 ปีแต่ดวงตาของเธอกลับมองทะลุทุกสิ่งในโลกซึ่งเทียบไม่ได้กับหญิงสาววัย 27 หรือ 28 ปีเลยณสำนักวิญญาณยุทธเฉียนเต้าหลิวเดินไปหาเทพเจ้าอิจฉาและรีบพูดว่า ท่านเทพเจ้าเรามีสายลับที่ค้นพบว่าเสี่ยวโจปรากฏตัวที่เมืองหลวงแห่งการสังหารและเมืองหลวงแห่งการสังหารก็ถูกทำลายไปแล้วดูเหมือนว่าเสี่ยวโจจะเป็นคนทำมันเอง เมืองหลวงแห่งการสังหารงั้นเหรอเทพเจ้าแห่งความอิจฉาพูดอย่างไม่ใส่ใจ ในที่สุดเขาก็ปรากฏตัวเจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เทพเจ้าแห่งความอิจฉาพูด คนของเราค้นหาทั่วทั้งทวีปตัวหลัวและพวกเขาก็กำลังตามเขาโยเฉียนเต้าหลิวพูดเอาละดูเหมือนว่าข้าจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วเทพเจ้าแห่งความอิจฉาพูดอย่างเบาๆตกลงข้าจะเตรียมตัวเดี๋ยวนี้เฉียนเต้าหลิวรีบพูด ในขณะนี้เทพเจ้าแห่งความอิจฉาหันไปมองเฉียนเต้าหลิวและตอบว่าครั้งนี้เจ้าไม่ต้องไปเฉียนเต้าหลิวถามอย่างรวดเร็วว่า ท่านเทพเจ้าทำไมล่ะ ข้าคิดว่าน่าจะมีแขกมาหาข้าเจ้าจงต้อนรับพวกเขาอยู่ที่นี่ เทพเจ้าแห่งความอิจฉาพูดพลางซ่อนตัวอยู่ในอากาศอย่างช้าๆก่อนที่จะหายตัวไป แขกรับเชิญงั้นเหรอเฉียนเต้าหลิวรู้สึกงุนงงในขณะนั้นมีคนสวมเสื้อคลุมสองคนยืนอยู่หน้าประตูพระราชวังสังฆราชพวกเขาสวมเสื้อผ้าอาภรณ์สีทองและยืนเงียบๆอยู่ที่ประตู เฉียนเต้าหลิวสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของทั้งสองคนทันที เขารู้สึกว่าทั้งสองคนนี้แข็งแกร่งมากอย่างน้อยก็แข็งแกร่งกว่าเขา นั่นหมายความว่าสองคนนี้เป็นเทพเจ้างั้นเหรอ เฉียนเต้าหลิวรีบเดินไปตรงหน้าชายสองคนนี้คุกเข่าลงบนพื้นและกล่าวว่า ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งสองข้าไม่ทราบว่าท่านทั้งสองคนเป็นใคร มันไม่ใช่เรื่องของเจ้าเสียงที่เย็นชาดังขึ้นแต่เฉียนเต้าหลิวรู้สึกประหลาดใจที่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเลยไม่มีเสียงออกมาจากปากแต่เกิดมาจากพลังจิตใจ แบบนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเขาจะออกไปแล้วในขณะนี้อีกคนหนึ่งก็พูดกับสหายของเขา มันรวดเร็วมากรีบไปกันเถอะเขาทำให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎไม่พอใจอย่างมากในอาณาจักรแห่งเทพถ้าเราไม่สามารถจับตัวเขากลับไปได้เร็วๆนี้ข้าเกรงว่าเราจะโดนเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎลงโทษ อีกคนพูด ขณะที่ทั้งสองพูดจบพวกเขาก็หายตัวไปต่อหน้าพระราชวังสังฆราชทันที เฉียนเต้าหลิวรู้สึกประหลาดใจอย่างมากพวกเขามาที่นี่เพื่อพยายามที่จะจับเทพเจ้าแห่งความอิจฉากลับไปสู่อาณาจักรเทพหรือไม่เราข้าควรจะทำอย่างไรกับตำแหน่งเทพของข้าล่ะ แต่ถึงอย่างไรฝ่ายตรงข้ามก็เป็นเทพเจ้าดังนั้นเขาจึงไม่กล้าทำอะไรเลยในขณะนี้มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืดไม่ใช่ใครอื่นนอกจากปีปีตงและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็ตกไปอยู่ในดวงตาของเธอทั้งหมด ข้าเดาถูกต้องแล้วว่าเฉียนเต้าหลิวกำลังสมรู้ร่วมคิดกับเทพเจ้าจริงๆปีปีตงพูดอย่างเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก เสี่ยวโจหยิบวัตถุแปลกปลอมที่ตกลงมาจากวิหารอาสุราออกจากแขนของเขาและกล่องสีดำขนาดเล็กก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขารู้สึกว่ากล่องนั้นให้ความรู้สึกคุ้นเคยในตอนนั้นจึงหยิบกล่องนั้นขึ้นมาถือไว้ในมือในสถานการณ์อันตราย กล่องนั้นงดงามและประณีตมากแต่ไม่รู้ว่าทำมาจากวัสดุอะไร เสี่ยวจูอยากจะลองเปิดกล่องแต่กล่องนั้นกลับเปิดไม่ได้เลยถึงแม้ว่าเสี่ยวจูจะใช้พลังเหนือธรรมชาติของตัวเองแต่แค่นี้ก็เพียงพอแสดงให้เห็นว่าวัสดุของกล่องนั้นแปลกประหลาดมากท้ายสุดแล้วมันเป็นของจากวิหารอาสุราและมันไม่ใช่ของมนุษย์อย่างแน่นอนเสี่ยวจูวางกล่องนั้นไว้ในอ้อมแขนของเขาแล้วเดินไป เขาเดินไปทางทิศใต้ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน หากเขากลับไปยังป่าใหญ่ชิงโตเขาจะพาศัตรูไปยังที่เสี่ยวอูและคนอื่นๆมันจะอันตรายอย่างยิ่ง หากเขากลับไปยังป่าน้ำแข็งเขาจะพาศัตรูไปยังป่าน้ำแข็งด้วยป่าจะถูกคุกคามและจะไม่มีความปลอดภัยสำหรับจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะรวมถึงคนอื่นๆด้วยดังนั้นเขาจึงสามารถทนได้เพียงทุกสิ่ง จุดประสงค์หลักของเขาตอนนี้คือการฝึกฝนอย่างรวดเร็วแม้ว่าตอนนี้เขาจะมีพลังที่จะต่อสู้พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้แต่เขากลับไม่มีพลังที่จะตอบโต้เทพเจ้าดังนั้นเขาจึงต้องการเอาชนะเทพเจ้าแห่งความอิจฉาให้ได้ก่อนแต่ตอนนี้เขายังทำไม่ได้เสี่ยวจู เดินลงไปยังทิศใต้คราวนี้เขามาถึงเมืองหนึ่งเมืองนี้มีชื่อว่าซาวรัก เมืองที่อยู่ชายแดนของจักรวรรดิเทียนโตและเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ดินแดนทางเหนือสุดที่สุด เสี่ยวโจเดินเข้าไปในเมืองอย่างเฉยชา เขารู้ว่าอนาคตของเขาคงจะไม่ง่ายนักเขากำลังเดินเตะอยู่บนท้องถนนทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งหลบไปให้พ้นทาง เขาเห็นนักรบสวมชุดเกราะขี่ม้าพุ่งผ่านถนนและก้าวไปหาเสี่ยวโจ เสี่ยวโจไม่อยากที่จะก่อปัญหา เขาจึงย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ